สวัสดีครับ กับ EP ที่ 3 ของมื้อนี้ครับผม อ่ะ มีผู้ใดบุมาหาจอบก็แก๊กแก๊กแก๊กนี่หยังบุ เจ้ามาหยัง มีธุระอะไร
ตอบบ้างแล้วถามแบบนี้ที่ตอบบ้างเลย
เอาเอากระจักแล้วตอบมาที่ละ
เอารถมาใส่ดอกลำโพงครับ
เจ้าเอามาตอนไหนผมก็เห็นเจ้าเอามาอีกเทีย
เอามาเมื่อวานนี้ครับ
เด้
ที่เปิดวงแล้วครับ
นี่ครับผู้เบียร์ครับผู้เบียร์อาจารย์เบียร์ครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
อาจารย์เบียร์ เครื่องเสียง
หมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
หมอลำใจเกินร้อยครับ
ครับ
ทำใจอีหลีเจ้ากินยาทำใจแล้วมั้ย กินอยู่นะกินหลายซองแล้วมั้ย
ใจมันใจไว้
มันใจเด้อ
มันใจ
เอาหามดังบ่ดีได้เฮ็ดได้
เอ้ย
เจ้ารู้ได้ไงว่านี่ดังดี
ดังดี ดังดีครับ
นี่ครับ
ยอด
ลูกพี่กำลังพากันใส่ดอกลำโพงเลี้ยงเปี้ย ผมเลยบ่เห็นอยู่ไกลนี่นะ
ไว้เนี่ยนะใส่สามคนดีแล้วนะ
อ๋อถ้าใส่ถ้าเข้าใจใส่
จวดจ้าดีเลยครับ
มันเขาเดียวแล้วแต่ว่า
เร็ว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 
ต้องคนที่เข้าใจเท่านั้นที่ดีที่เฮ็ดได้บ่แม่นว่าเอาผู้ใดมาเฮ็ดก็ได้นะ
ครับ ครับ
คือ เป็นหยังเจ้าถามว่าเอาลูกน้องผมไปซอยบ่ คนส่วนมากอี ถามแบบนี้ว่า แต่ถ้าอีหมาผมต้องเบิ่งคนพร้อมว่าคนนั้นเฮ็ดงานแบบใด
ได้แบกซอย
บ่แม่น มันเป็นงานที่ละเอียดมันต้องให้ได้เป๊ะๆไหมอาจารย์ มันต้องเป๊ะไหมผมต้องมั่นใจไหมถ้าเฮ็ดแล้วผมบ่มั่นใจผมบ่กล้าเด้ <laughs> นั่นมันก็เลยซ่า เรื่องที่มันซ่ามันอย่างนู่นนี่นั่นนะ นี่ครับพี่น้อง ก็ใส่ได้ อยู่ประมาณนี้ก็สิมื้อนี้น่าจะแล้วอยู่ เอาปลาเอาหยังออกได้แล้วก็ เอาดอกลำโพงใส่ขันน็อตขันหยังก็อี เอาเทสมื้ออื่นหยังนะคันเนี่ยเทสได้บ่
เดี๋ยวเพิ่นเราได้แหละหน้าก็สายคอดหน้าจิ้มเข้าไปก็ดังเลย
คืนเลยอ๋อแล้วว่าเปิดดังเลยท่าน
เปิดแล้วดังเลย
ฮะ
แม่เสียงกลางไล่แล้ว
แม่น ใส่เมียนอยู่ใส่เมียนอยู่นี่บ่
ไฮเมนก็อยู่นี่
โอ้ยแข่งปั่นไฟบืด
ไฮเมนก็อยู่นี่ครับ
ว้ายตึมตำเลยเฮาลองเฮาต้องเทสเด้
เปิดเลยเปิดเลย
เฮาต้องเทสเด้เดี๋ยวซูซี่อย่างน้อยสู้อยู่นี่ล่ะ
ถ้าคอร์ดบ่อยู่นี่
เอาคอร์ดอยู่นี่ก็ได้
คอร์ดอันตัวนี้ก็ได้จัดเลยครับ
เทสลองอยู่นี่ก็ได้ว่าเป็นหยัง
ครับ
ได้เบิด
ครับ มีแต่ power
ผมก็อยากรู้กันละว่า ผมบ่เคยอะไรเมนตู้อาเมเจอร์
ครับ
อ่ะนี่บอกตรงๆเลยเด้
จัดไป
ผมบ่เคยตู้อะไรเมนตู้อาเมเจอร์แบบนี้ผมก็อยากรู้กันว่าเส้นกราฟตีอยู่แบบใดเพราะว่าของสาวน้อย ใส่ตู้อาเมเจอร์ก็จริงแต่ว่าผมบ่ได้เป็นคนอะไรเมนแล้วผมบ่เคยเห็นกราฟ ผมบ่เคยเห็นตอน alignment แล้วผมบ่เคยเห็นกราฟแล้วผมบ่รู้พร้อมว่าตัดอยู่ที่เท่าใด
ไว้จัดเป็นบ่มื้อนี้ไว้จัด
จะรู้มือ
มัน
จะรู้มือบ่เกินมื้อนี้หรือมื้ออื่น รู้แท้ ว่าตู้ armature น่ะสิลงได้ที่เท่าใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวสิพาเฮ็ดคลิปแล้วการตัดความถี่ของตู้เบสตู้นี้ สิต้องตัดอยู่ที่เท่าใดเดี๋ยวผมจะบอกเองเพราะว่าที่ตัดไปน่ะตัดผิดครับ
โอ้ยไปไว้
ผมบ่รู้แหละผมอยู่ว่าจังซี่แหละ
ตัดถึกอยู่ตัดถึกอยู่ แต่ว่า
เว้าเรื่องตู้ผม บ่ได้เว้าเรื่องตู้บ่ได้เว้าเรื่องตู้
<laughs>
armature เลยครับ
โมเมน
เว้าเรื่องตู้ บ่แม่นคือผิดก็คือบอกว่าผิดผมเป็นคนแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวผมก็ จักอีผิดที่ถูกก็บ่รู้แต่ว่าผมว่าผิดเพราะว่าผมไปฟังผมว่ามันผิด ทีนี้ เนื่องด้วยที่ว่าผมยังบ่รู้กราฟของตู้ armature ว่าสิมาได้ที่เท่าไหร่
ครับ
จุดตัดเดือตรงที่0 dB อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่เท่าใดนะ
มื้อแลง
ผมที่รู้ภายใน
มื้อนี้แหละ
ผมต้องรู้ให้ได้ล่ะเพราะว่าตู้มันอยู่นี่แล้ว
มื้อนี้ละ
เนาะอาจารย์
มื้อนี้ละ
แต่ว่าบ่มีผิดบ่มีถูก
แม่น
แต่ว่าคันว่ามันบ่ตรงหม่องมันก็ผิดล่ะ
ครับ
ถ้ามันมาบ่ถึงกันมันก็คือผิด นั่นบ่ล่ะ
บ่ใส่ลมแท้ล่ะ
บ่เอาผมเป็นคนเว้าที่เองผมเป็นคนเว้าที่ก็คือ
<laughs> แต่
ก็บ่ได้ฮู้หยังหลายดอกก็คือว่าเฮาไปฟังแล้วหูเฮาได้ยินแบบนั้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเราไปไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้
ครับ
นั่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเปิดออกมาแล้วก็จะได้รู้
เกิดออกมาแล้วสิได้รู้แล้วก็สิได้บอกว่า มันเป็นจังซี่จังซี่แต่ตอนนี้ผมบ่รู้
ครับ
บ่รู้เลยเด้แต่ตู้ตัวนี้ จะต้องตัดไม่ต่ำ บ่ต่ำกว่า110ครับผมบอกเลย
แม่น
ห้ามต่ำกว่า110
บอกออกคลิปได้ติ
ผมบอกเลยเด้ผมต้องบอกไว้นี่เพราะว่าผมกะขายไปละหลายตู้หลายเจ้า คือผมต้องบอกแบบนี้เพราะว่า
เดี๋ยวต่ำกว่าหัน
อย่าต่ำกว่าหันครับ อย่าต่ำกว่า100อย่าต่ำกว่า110นี่
เอามันมีคนไปต่ำกว่าหันอยู่ติ
92ครับ ต่ำกว่าหัน เจ้าอย่าเสียงไม้แสง92แล้วเอา
เรื่องดอกนี่นะดอก
ให้เบิ่งดอกทีละ
ดอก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 
ดอกใด
ดอกลำโพงเขานี่ติ
ดอกเนี่ย
ครับ
ดอกเนี่ย บ่แม่น <laughs> นี่ครับนี่ครับ
นี่อธิบายสู่ฟังแหน่เนี่ยดอกลำโพงสเปคมันแบบใดได้นะ
สเปคอย่างนี้
สเปคดอกลำโพงเบสเขาเนี่ย
สเปคกะ แม่เหล็ก300 2ก้อน แม่เหล็ก300เด้
ครับ
2ก้อน แล้วก็ไว้6นิ้ว
ไว้ นิ้ว
ไว้6นิ้วแม่เหล็ก2ก้อน ก็คือเฮ็ดตู้ดอกอันนี้ก็คือเฮ็ดกับ มาใส่กับตู้ตัวนี้
ครับ
จังซี่นะ
service ข้างหน้าเนาะเบียดไปงานสามารถน้องเช็คได้ตลอด
service ข้างหน้าครับ ก็ได้สามารถเช็คได้
ครับ
ถ้าถอดทั้งหลังอะเช็คยากอันนี้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งให้เข้าใจว่าเป็นจังไดผมก็บ่แม่นว่านั่นดอกคือผมเป็นคนเฮ็ดตู้เนาะ
ครับ
ผมก็ต้องรู้ที่ว่าต้องตัดอยู่ที่เท่าใดครับ
ครับ
ก็คือ กระทั่งที่ผมบอกแหละ ถ้าอยากได้เสียงซับหลายก็บอกผม ผมสิเฮ็ดขอบโดนัทให้
ครับ
เนาะ มันต้องซึบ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 
มีความสดนำจักหน่อย มีความสด
คือมันต้องขึ้นมาสูงจักหน่อยเพื่อเอาสายเบสไหม
แม่นอยู่ครับ
เบสสายไหม มันบ่แม่นมีแต่กระเดื่องเด้
ครับ
มันก็สิมีในส่วนของเบสสายที่สายน้อยขึ้นมาแม่นบ่ ก็เพื่อให้มันมาต่อกับเสียงกลางเนาะ
ฟอร์ทอม ฟอร์ทอมนำ
ฟอร์ทอมนำ ทึม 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 ทอมสาม ตึ้ง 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 มันหนาอุ่นขึ้น ครับ เสียงไมค์ก็ออกมานำแน่
ครับ
จังซี้นะ มันก็สิกล่อมกันไปจังซี้นะ ก็เว้าไปซั่นล่ะ บ่มีหยังดอก บ่ฮู้ดอก เว้า
ลงรายละเอียดหลายดอก
มั่วซั่วอีหลีวะ เนาะ บ่รู้เรื่องดอก หากเว้า
24 ดอก
ฮะ
24 ดอก
แม่น
หนึ่งข้าง
หนึ่งข้าง 24 ดอกของอาจารย์เบียร์ครับ
เข้าไป 48 ดอก
48 ดอก
หัวหน้าบอยก็สิถืกใจคักแต่เนาะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เดี๋ยว โอ้ ครูเบียร์เปิดเนี่ย ว้าย ต้อง
แบบซาดิสเด้
คือต้องใส่ บอกให้เขา ให้เพิ่นใส่ FC อ่ะ ให้เพิ่นใส่เกงในสามชั้น
เป็นหยัง
สามชั้นเลย
เป็นหยังต้องสามชั้น
มันหลุดเบิดแล้ว
บู
เจอครูเบียร์ขึ้นนะ ตึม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 แล้ว
ปีนี้บอกได้ว่ามาแบบซาดิสเด้
ต้องซาดิส
ต้องซาดิส
ห้ามซึบเด็ดขาด ต้องซาดิส
บ่ให้นิ่มเลยติ
บ่
บ่ให้เป็นสายนิ่มแล้วติ
บ่
แต่เขาเป็นสายนิ่มมาโดยตลอด
เปลี่ยนเป็นสายโหดลองเบิ่ง
แม่นเนาะ
ว่ามันสิได้ผลบ่
แล้วนั่นซาดิสเลยเด้ปีนี้
แม่น ตึมตึมอย่างเดียวเลย
โอ้
อีหลี
ออกจากค่ายนี่ต้องซาดิสอย่างเดียว
โอ้ บ่ได้ดอก ตาบ่แดง แดงกันแฮงมันบ่ออกด้วยเนี่ย ต้องตาแดงมากๆ เด้อ
ปีหน้าก็บ่แผนกันเลยเด้อนะ
เนี่ย
ปีหน้า
อย่าปาก อย่าปาก อย่าปาก
เออติ
อย่าปาก
โอ้ย
เดี๋ยวผมเป็นหนูลองยาให้ บ่ยาก เดี๋ยวผม
นี่ก็ได้
เนี่ย เดี๋ยวผม นี่ เดี๋ยวผมเป็นหนูลองยาให้ก็ได้ก่อน เดี๋ยวผม เฮ้ย มันความคิดตรงกันเนี่ย มันอีหยังมันก็ดีเด้ คนเฮาอะ แม่นบ่ เจ้าว่า เอ้า บ่แม่นว่า โอ้ย เขาบ่มักนำจังซั่นจังซี่ ก็คือทำกักเจ้าของเด้
นี่เป็นคนที่มักอีหยังที่เป็นการทดลองความเด้ผมนะ
แม่นครับ
เป็นการทดสอบสมมติฐานหรือเป็นวิทยาศาสตร์ความเด้
ครับ มันพิสูจน์ได้เด้
แม่นครับ
อาจารย์
แม่นครับ
มันพิสูจน์ได้ด้วย พิสูจน์ได้เลย อีหลี เครื่องไม้เครื่องมือที่เฮาจับเฮาหยังเนี่ย มันสามารถพิสูจน์ได้ บ่เป็นหยังอาจารย์ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เหยียบเชือก
มันสามารถพิสูจน์ได้ด้วย กะเบิ่งแต่กะอยู่ม่องๆ แม่
แล้วก็แนะนำนำแน่เด้อนะเด้อ
แม่นครับ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมที่เอาคอร์ดเนี่ย ผมยังไม่เอาคอร์ดผมเนี่ย ที่เอาสามารถไล่จับลองเบิ่งก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะเป็นไปแบบใด เวลายามพวกเจ้า
แนะนำเบื้องต้น แนะนำเบื้องต้นซะก่อน
แม่น ยามเวลาพวกเจ้าเอาไปเฮ็ดอะไลเมนต์หยัง ยามมีคนมาเฮ็ดให้ก็อีได้ฮู้นะ
ครับ อะไลเมนต์นะ คอร์ดปัจจุบันนี่ก็ประมาณนี้แหละ 100 110 นี่แหละ
มัน
ตัวเก่าน่ะตัวปัจจุบันเนี่ยที่ใส่อยู่น่ะ
แม่น ครับ
เพราะนั้นเด้ 110 เด้ที่ตัดกันอยู่น่ะ
ครับ ก็
ตัวเก่าอะ
เดี๋ยวผมสิบอกว่าเจ้าที่ต้องตัดที่เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งเบื้องต้นก่อนเพราะว่าของเขามันอยู่นี่น่ะ
ได้ครับ
มันเฮ็ดได้
ได้ครับ
รอให้เขาใส่ดอกแล้วนี่ก็คือร้องได้เลยเนี่ย
มื้ออื่นเขามาอีกคันเลย
ครับ
หัวหน้าบอยแชทมาแล้ว
เอาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
ต้องมาทำงาน24ตอนแรก
ครับเอาเข้ามาเพราะว่าผมจะได้ให้เขามาใส่ดอกพวกนั้นมันแล้ว
ได้ครับ
ให้มันแล้วแล้วก็ได้เก็บงานเก็บหยังก็อีได้ส่งงานด้วย
อันนี้ใช้มื้อนี้แล้วเลย
โอ้มื้อนี้บ่ทันดอกนี่เทิง
เดี๋ยวให้เขาเฮ็ดอันนี้เก็บตะแกรงตัวนี้ก่อนเนาะ
เก็บตะแกรงมันเรื่องส่วนปิดฝานี่แล้วก็ปิดตะแกรง
แล้วก็ซูซีกันเบิ่งจักหน่อย
แล้วก็แม่นเดี๋ยวผม
ให้เบิ่งนำหน่อยเด้อครับ
ก็เบิ่งนำกันนี่แหละ
เนาะ เปิดแสดงสดออกมาก็สิวิเคราะห์ได้เลยแหละว่ามันเป็นจั่งใดแสดงสดที่เราได้เฮ็ดไว้นะ
แม่นครับแม่น แม่น
มันสิเปิดออกมาแล้วมันก็สิผมคิดว่ามันก็น่า ที่เบิ่งออกในระดับหนึ่งแล้วล่ะ
ถ้าตัดอยู่วางหม่องเดียวกันนี่คือตรงถูกต้องตรงกันอยู่ดอก เดี๋ยวจังมาว่ากันอีกเทื่อนึงครับเอา
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
ฝากเปิดวงนำเนี่ยช่องเบียร์ ระบบเสียงหมอลำใจเกินร้อย วันที่26อยู่ขอนแก่นครับ
เปิดวงอะ
บขส3เปิดอีหลีวันที่27แต่ว่า26มีงาน
เอา
แปลกประหลาดบ่หมอลำใจเกินร้อยแน่นอนบ่
แบบเลยวะ
รับงานก่อนเปิดวงแล้วครับ
<laughs> เอา
บขส3ขอนแก่นคิวแรกครับ26อีกมืออื่นมือหือมือตึงไว้นี่แหละครับ
ครับผมมาสัมผัสกับตู้ไม้ของ
ใช่ครับ
อาจารย์เบียร์ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ